สวัสดีครับ พบกับ Not AUTO LIFT TECH ครับผม คลิปนี้พิเศษมาก ๆ ครับ เราอยู่กับ Honda HR-V นะครับผมมาติดตั้งจอรุ่นท็อปสุดของร้านเลยนะครับ ก็คือหน้าจอ RAM 8 GB นะครับ แล้วก็ ROM 128 GB นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ LED เลยนะครับ ก็สวยงามครับ ก็การเล่นนะครับมันจะติดมือมาก ๆ นะสำหรับ RAM 8 นี่มันลื่นติดมือมาก ๆ หน้าจอสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถดู Netflix นะครับ ดู Youtube โหลดแอปพลิเคชันต่าง ๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับที่คุณต้องการนะครับ ที่สำคัญยังรองรับการควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะ ยังใช้ได้เหมือนเดิมกดปุ่มบวกลบได้ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษคือเปิดประตูรถนะครับ แล้วก็จะมีโชว์ด้วยว่าเราเปิดประตูฝั่งไหนไว้นะครับรายละเอียดลูกเล่นหลายอย่างเยอะมากนะครับ ก็มาดูครับว่ามี Netflix ก็กดประมาณนี้ ดูหนังเต็มจอ Youtube เต็มจอ เราจะแบ่ง 2 จอก็ได้นะครับ ด้านขวาจะเป็น map ด้านซ้ายจะดู Youtube โอ้โห หลากหลายมาก หรือเราต้องการเปิด map ไว้ให้เป็นขนาดเล็กเราก็ขยายจอ YouTube ขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็รองรับเกียร์ถอยเหมือนเดิม แล้วก็แอร์ก็จะแสดงอยู่ที่จออย่างนี้นะครับ ได้ครบถ้วนเลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นได้เลยนะครับผมก็สำหรับจอรุ่นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ใช่แค่ HR-V นะครับหรือรถรุ่นอื่นๆนะครับสามารถติดจอ Android นี้ได้เหมือนกันนะครับเรามีทั้ง RAM 4 RAM 6 GB RAM 8 GB นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามพี่ๆทีมเซลล์น้องๆได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ